ได้เลยค่ะ 5 4 3 2 action
สวัสดีแขกทุกท่านนะครับ ผมนายภัทรชาวเขาไร่ครับ
สวัสดีครับผมพงศกรเมฆวานครับในนามของตัวแทนเจ้าภาพครับเราทั้งสองคนขอกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขและความทรงจำที่ดีในงานพิธีสมรสของคุณคิงปวลิตและคุณปาล์มทิติพรนะครับ คุณแบงค์ทราบไหมครับว่าคุณปาล์มและคุณคิงเนี่ยรู้จักกันมาและเรียนรู้กันมาเป็นเวลา7 ปีเลยนะครับตั้งแต่สมัยมัธยม
ใช่ครับคุณแมนครับ ได้ยินแบบนี้แล้ว ผมว่าแขกทุกท่านนะครับ อยากทำความรู้จักกับคุณคิงและคุณปาล์มกันมากกว่านี้แล้วนะครับ งั้นเราไปดูวิดีโอ Presentation กันเลยดีกว่าครับ
ครับ อ๋อครับก็ชม Presentation ไปแล้วนะครับเข้าใจได้เลยนะครับว่าทำไมทั้งคู่ถึงได้รักกันมากขนาดนี้
ใช่ครับ เมื่อชม Presentation จบแล้วนะครับ ทุกคนคงอยากเจอกับคู่บ่าวสาวของเราแล้วนะครับ คุณคิงและคุณปาล์มนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่บ่าวสาวบนเวทีด้วยนะครับ
เอาละครับตอนนี้เราได้เจอบ่าวสาวบนเวทีแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเข้าสู่ช่วงพิธีการขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ผู้ใหญ่บ้านคำสาวกล่าวคำอวยพรแก่คู่บ่าวสาวครับขอเรียนเชิญครับ
เอาละครับก็จบช่วงพิธีการไปแล้วนะครับ ก็ผมว่าเรามาพูดคุยกับคู่บ่าวสาวกันดีกว่าครับ คำถามแรกนะครับ คู่บ่าวสาวครับเริ่มปิ๊งกันตั้งแต่ตอนไหนครับ
ปีที่7
และคำถามที่สองนะครับ ความประทับใจ ขออภัยครับ ประทับใจกันอย่างไรบ้างครับ
เขาสวยครับ ครับ ช่างเป็นคำตอบที่หวานสดชื่นจริงๆนะครับ ครับมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีอะไรอยากที่ยังไม่เคยพูดให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ฟังไหมครับอยากพูดในค่ำคืนนี้ไหมครับ พูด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 
เอาครับก็ผมว่าตอนนี้นะครับ แขกทุกท่านนะครับ น่าจะอมยิ้มกับคุณคิงและคุณปาล์มนะครับ งั้นตอนนี้ขอเชิญคู่บ่าวสาวนะครับ กล่าวคำขอบคุณแก่ประธานในพิธี คุณพ่อคุณแม่ และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
ครับในนามของตัวแทนของเจ้าภาพและคู่บ่าวสาวผมขอขอบคุณท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมแสดงความยินดีในวันที่สำคัญที่สุดของคู่บ่าวสาวในเวลานี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
และงานในวันนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าคุณคิงกับคุณปาล์มไม่ได้รักกัน เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณความรักที่ทั้งสองคน ที่ต้องขอบคุณความรักที่ทำให้เรามาได้ร่วมยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ
ครับหลังจากนี้คู่บ่าวสาวจะลงไปถ่ายรูปร่วมกับทุกท่านนะครับขอเชิญแขกทุกท่านร่วมทานเค้กและสนุกไปกับมินิคอนเสิร์ตจากพี่ๆวงกระจอกกันแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
ได้จินตนาการว่าจะมีเธอมาอยู่เคียงข้างกัน ในทุกวัน ก็เลยมาแต่งกลอนให้เธอได้เข้านอนไปพร้อมกัน
โย
Baby ฉันฝันถึงเธอทุกคืน Oh baby ฉันคิดถึงเธอจะนอนหรือตื่
ขอจังเลย
น
โอ้โอ้
ไม่มีคน
สลัดหัวใจไปแบ่งกัน เธอทำฉันหยุดเหมือนกับเจอทางตัน แล้วเริ่มคุยวันแรกกันด้วยเพลงของสลัน เพราะว่าเธอกับฉันก็ชอบเพลงนี้เหมือนกันโย
เมื่อก่อนก็เก็บวันแรกของสัปดาห์ ตอนนี้จะไปเมาก็เจอเธอนักสัตว์ติชา อ๋อผิดคนนะขอโทษ ตอนนี้ก็ขอโทษครับ
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
งงว่าจะ